ซี Channel ครับ วันนี้เรามาดูคนหน้าเหมือนลุงพลนะครับ
หน้าเหมือนลุงพล
อ่า
หนูนา Channel ของพี่ไอกาอี Channel ครับ
TC Channel เข้ามา
TC ก็มาครับนี่ครับ
TC Channel เข้ามาแล้ว
หรือธนวัฒน์ Channel นะครับ
ธนวัฒน์นะคะ อันนี้ต่อ
เราเจอใครก็ไม่รู้
ปกติ 50 ท่านนะคะยูทูบเบอร์ที่นี่
โอ้โห
ของสายลุงพล
เข้าดงแล้วกูไม่ได้เลย
สายลุงพลนะคะ
ครับ
กอก Channel ค่ะ
อะไรนะครับ
จันหอมกกอก Channel
จันหอมกกอก Channel
สายลุงพล 50 ชีวิต
กูไม่เจอลุงพลแต่กูเจอเพียบเลยตอนนี้
นี่น้อย นี่น้อย นี่น้อย
เหมือนลุงพลไหมคะเหมือนลุงพล
50 ชีวิตยูทูบเบอร์สายลุงค่ะ
โอเค อันนี้คือน้ำมะพร้าวของ
หมอหนุ่ม
นะครับซึ่งอร่อยมากมาที่
กินสองแก้วเลยเหรอคะ
ของแฟนผม
อ๋อ
เขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวระวังนะ
โอ้ยผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ผมกินแล้วลุกเดินทั้งคืนเลยเดินเที่ยวอะผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อยังไงผมไม่เชื่อเอาแล้วผมโดนลุมแล้วตอนนี้ผมต้องหนีก่อนแล้วผมโดนลุม
แนะนำช่อง
โชคดีนะคะ
ก่อนแล้ว
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยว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 ยังไง
คุณพี่ channel ไหนครับ
ยายหนิงยายหนิง
กอกค่ะ
เอายายหนิงยังหลงมาอีก
ย่าหนิงกกอกนะครับ ผมมาที่นี่เจอยู
แน่แน่แน่บอกเราแนะนำตัวนะ
ยังไม่ได้คลิป
แนะนำไปแล้วแนะนำ
ขอคนอื่นเอาได้ไหมมันเยอะแล้วนะ
หน้าเหมือนลุงพลไหม
อันนี้คน
หน้าเหมือนลุงพลนะ แต่เขาไม่เจอลุงพลเขาบอกว่ายูทูบเบอร์
อ๋อผมเหรอเรียกผมโอ๊ตเฉยๆก็ได้อย่าไปเรียกเต็ม channel ไม่เอา
คุณโอ๊ตนะคะ
ครับครับ
ครูโอ๊ตนะครับ
มาจากกรุงเทพ
ครับ
มาจากกทมนะครับ
มาจากกรุงเทพ
มีช่อง YouTube
มาเมื่อไหร่คะ
มาเมื่อกี้เลยครับ เมื่อกี้เลย
เดินด้อมๆมองๆ
ใช่ใช่ใช่
ผิดปกติว่าเอ๊ะใครวะฝรั่งหรือไม่ใช่เอาฝรั่ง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 รอรอครึ่งครึ่ง
มันต้องบอกว่าผมไม่เคยมาที่นี่เนาะแล้วที่นี่มันมีอะไรเยอะแยะซึ่งบางทีเรามาเนี่ยเราก็แบบ
จะเดินสำรวจดู
กังวล ผมบอกตรงผมกังวลนะผมกังวลว่าจะมา
ตัวนี้ก็มีประวัติการนะเนี่ย
โอ้ยนั่นปล่อยไว้ก่อน
ใช่ตัวนี้
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ถ่ายชีวิตมา
จะนั่งก็ไม่บอก
อ้าวขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
จะนั่งก็ไม่บอก
ยูทูบเบอร์เราจัด
ชื่อพี่อะไรนะคะชื่อพี่อะไรคะ
ผมชื่อโอ๊ตครับ
พี่โอ๊ต
ครับผม
คุณโอ๊ตก็จะมีช่อง YouTube เป็น
ใช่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 
เขาเรียกอะไรนะหมาอะไรพันธุ์อะไรนะคะ
American Bully ฮะ
American Bully นะคะยังไงเข้าไป
ชื่อตะขบฮะถ้า search หาโอ๊ตไม่เจอ search หาตะขบขึ้นแน่นอน
อ๋อตะขบเหรอคะ
ตะขบขึ้นแน่นอน
ตัวนี้มีประวัตินะคะ
ระวังสำรวจแล้วครับสำรวจแล้วครับเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
มันได้กลิ่น
อันนี้สด
นมสด
เนี่ยก็ได้กินหมาด้วยกัน
อันนี้ต้องเล่านะคะนมสด
นี่ทำไมเขาลูกหมาล่ะ
ธรรมดา
อย่าเพิ่งไปนะให้ได้5 นาทีค่อยไปนะ
5 นาทีค่อยไป ตายแล้วผมตัดคลิปตายเลยอย่างเงี้ยถ้า5 นาทีค่อยไปอ่ะบานเลยเนี่ย
เอานมสด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วลุงพลเขาจะมาเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ
ยังไม่รู้
ผมอยากได้ ผมอยากเต้นเต่างอยลุงพลมากแล้วตอนนั้นเราไปถ่ายจะ work มากเลย
ต้องรอก่อนนะคะ
ต้องรอก่อน
ตอนแรกนึกว่าเป็นฝรั่ง
ไปไหนเนาะรออยู่นี่แหละคุยจุดละ5
ไม่ใช่
นาทีเดี๋ยวลุง
โอ้ยตายแล้วจุดละ5 นาที
รถมีที่พักรายวันนะคะเข้ามาสั่งราย
มีหมาครับ
อ๋อหมาก็พักได้เขาให้พักค่ะ
มากี่ตัว
มันเป็นเนี่ยค่ะ
จะได้เจอลุงพลไงคะ
ได้เลยพักได้
จะได้เจอลุงพล
ไหน
เป็นสนามสวนยางเลย
หมาคุณอยู่ที่ไหน
อยู่ในรถนะฮะผมไม่เอาลงมาเพราะมันหนึ่งติดถนนไม่เอาไม่เสี่ยง
ตัวใหญ่ไหม
แล้วมัน
เห็นน้องหมาอยู่ไหนเนี่ย
อ่า
รถคันไหนเนาะ
คันดำเนี่ยฮะ
แล้วไม่ให้มันขี้มันเยี่ยวเลยพี่เอาลงมาก่อนดีกว่ามั้ง
ผมระหว่างทางผมจัดการให้เขาขี้เยี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยครับ
อุ๊ยอยากดูจังเลยอ่ะ
เอามาโชว์หน่อยครับพี่เอามาโชว์หน่อย เอาหมามาโชว์หน่อย
ใช่
ที่จริงนอนที่นี่ได้นะคะหมาก็ให้นั่งอยู่ได้เพราะ
แฟนรอน้ำมะพร้าวแฟนรอน้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าวจะละลาย
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเข้าไปเขาบอกห้องละ100
วันละ100แต่ว่าใช่แต่เขาเป็นไม่มีเป็นรายวันวันละ350
วันละ100 ตอนเนี้ยนะ
350 มีห้องน้ำมีที่นอน
พี่โอ๊ตก็อยากมาเต้นเต่างอยกับลุงพล
ใช่ใช่ผมอยากมาเต้นเต่างอยเฉย
ถ้าต้องนอน
แต่วันนี้เสียใจด้วยลุงพลไม่อยู่
เสียใจ
ไปธุระ
ไปนะ
แวะมาใหม่นะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ถ่ายกับเขาผมก็กลับแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายผมก็คงต้องกลับเพราะผมจะไปพระธาตุพนม
มาถึงนี่แล้วน่าจะรออยู่นะคะ
เดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่นะคะ
ไปพระธาตุพนมแล้วก็ไปมุกดาหาร
อ๋อไม่งั้นก็ขากลับก็ได้ครับ
กลับกรุงเทพแล้วครับ
อ๋อเอาขา
ด้านนู้นไปเลย
วนออก
อ๋อ
วนออกไปเลยวนออกไปเลย
อันนี้คุณยังเจอน้อยนะคะปกติยูทูบเบอร์มากกว่านี้50ราย
นั่นแหละผมถึงไม่มาไง
อ๋อ
อืม
มาอีกแล้วหนึ่งคนเห็นไหมยูทูบเบอร์มาอีกแล้ววิ่งแล้ว
แต่มาน่ะมาไม่ไปนะ
ผมขอตัวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ยังไม่ถึง5 นาทีหยุดนะยังไม่ถึง5 นาที
โอ้ผมว่าน้ำปั่นจะละลายแล้วมั้งเนี่ย
ผมไม่ทัน
แกรีบไปหาแฟนกับลุงหมาแก
สวัสดีครับ
เอาน้ำไปให้แฟนเอาน้ำให้แฟน
แม่ดากกอกโอเคครับผมสบายดีเนาะ
กำลังกลับ
แกรีบค่ะมาแกอยู่ในรถกับแฟน
รายละเอียดอื่นไปเอากับเพื่อนเอาเนาะมาไม่ทันใช่ไหม
เอามาไม่ทันก็
นะคะ
ไปแล้วนะ
เออไปกันแล้วครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปนะครับ ครับบ๊ายบายครับ
เออผมว่าปล่อยให้ไปดีกว่า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ปั่นจะละลาย